หลังจากที่มีกระแสตอบรับเป็นอย่างมากกับมาตรการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาโควิด -19 ซึ่งกระทบต่ออาชีพและรายได้นั้น เพื่อให้เกิดความเรียบร้อย นายฉัตรชัยพรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้ทำหนังสือแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ ขอความร่วมมือในการลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ขอทบทวนสิทธิ์ ร่วมกับคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัด เพื่อวางแนวทางการปฏิบัติในระดับพื้นที่ให้เกิดความชัดเจน และแจ้งให้อำเภอ แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน เตรียมการสนับสนุนการลงพื้นที่ของทีมผู้พิทักษ์สิทธิระดับอำเภอ โดยแนวทางการปฏิบัติให้เป็นไปตามที่คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดกำหนด เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2563 เวลา 8:30 น.นายประเสริฐลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร เป็นประธานในการปล่อยขบวนรถทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ระดับอำเภอ มีพันเอกมงกุฎแก้วพรหม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรฝ่ายทหาร และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ เข้าร่วมณหอประชุมวิถีอีสาน ศาลากลางจังหวัดยโสธร เพราะเรารักกัน คนไทยจึงไม่ทิ้งกัน ฝ่ายประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร รายงาน